คนเกิดวันพฤหัสเตรียมรับโอกาสดีๆ ส่งท้ายปี คนเกิดวันพฤหัสคือคนแห่งปัญญา ความยุติธรรม และความเมตตา แต่ก็ต้องระวังเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้พลาดโอกาสดีจากคำแนะนำของคนรอบข้าง ระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะระบบประสาท ปวดหัวไมเกรน หรือปัญหาเรื่องสายตา เพราะใช้ความคิดหนักมากเกินไป วันนี้ Nahmmoei จะพาไปมูกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนเกิดวันพฤหัส นั่นคือ วัดบรมวงศ์อิสรวราราม วรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในวัดประดิษฐานหลวงพ่อเพชร พระประธานประจำวัด มีความศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคลาภ ความสำเร็จ และมีพระอารามหลวงประดิษฐาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ขอพรเรื่องความเจริญก้าวหน้า การงาน การค้าขาย ธุรกิจราบรื่น เสริมบารมี ภายในพระอารามหลวง มีรูปภาพเก่าแก่สะท้อนเรื่องราวให้ทุกคนได้รับชมกัน ดวงของคนเกิดวันพฤหัสครึ่งปีหลัง 2568 นี้ จะเริ่มเห็นแสงสว่างจากสิ่งที่เคยลงทุนลงแรง มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสใหม่จากผู้ใหญ่ ใครที่หวังเรื่องเรียนต่อ หางาน หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้ถือเป็นฤกษ์ดีของคนเกิดวันนี้มากๆ ใครที่อยากมาเติมพลังงานดี แนะนำหาวันมาไหว้พระทำบุญกัน และสำหรับใครที่เดินทางมาไหว้พระทำบุญที่อยุธยา แล้วอยากใส่ชุดไทยสวยๆ อย่าลืมแวะมาที่ร้านอัยราหน้าวัดชัยวัฒนารามกันได้เลย รับรองได้ชุดสวยๆ ถูกใจแน่นอน